ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามจากดวงดาวครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ทีมงานจะดูดวงและตอบคำถามของคุณน้ำกันค่ะ
คุณน้ำส่งคำถามเข้ามา ท้ายคลิปตอบคำถามครั้งที่แล้ว ทีมงานจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการพิจารณาดวงชะตาให้นะครับ
ทีมงานขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ที่จะสานต่องานโหราศาสตร์เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปค่ะ ใครก็ตามที่ต้องการให้ทีมงานตอบคำถามด้วยการดูดวง ทีมงานจะรับคำถามของท่านโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะท่านไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริง เพียงแต่บอกชื่อเล่นที่จะใช้ในการตอบคำถามมาก็เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือวันเดือนปีและเวลาเกิด สถานที่เกิด เพศและอาชีพนะคะ ต้องบอกมาให้ชัดเจน ท่านที่สนใจสามารถถามได้หนึ่งคำถามนะคะ ทีมงานก็จะตอบคำถามให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมงานจะรับคำถามสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะคะใช้ระบบส่งก่อนได้ก่อน เราจะตอบคิวแรกเท่านั้น ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ ทีมงานจะตอบให้เป็นกรณีพิเศษ และทีมงานขอไม่ตอบดวงชะตาเดิมซ้ำภายใน สาม เดือน หรือว่า สิบสอง เทปนะคะ หากท่านส่งคำถามไม่ทันก็ขอให้รอจองใหม่ในรอบหน้าค่ะ และเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และทีมงานอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะท่านที่สนใจก็สามารถส่งคำถามได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
เจ้าของดวงในวันนี้คือคุณน้ำ เกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่จังหวัดพะเยา
เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน เจ็ด ปีฉลู ขณะนี้มีอายุ หกสิบสาม ปี แปด เดือน หรือย่าง หกสิบสี่ ปี คุณน้ำไม่ได้แจ้งอาชีพไว้นะคะ
เมื่อทีมงานได้ผูกดวงแล้ว เจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิก หนึ่งองศายี่สิบลิบดา ค่อนไปทางราศีตุล จึงเป็นธาตุน้ำกึ่งธาตุลม เป็นคนปรับตัวเปลี่ยนแปลงและมีความผันผวน สัญลักษณ์ของราศีเป็นรูปแมงป่องและตาชั่ง เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่มีมาตรฐานและมีพิษสงคนหนึ่ง
การดูพื้นดวงสิ่งแรกคือการดูดาวที่สถิตในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อที่จะดูว่าเรื่องหลักๆสิบสองเรื่องสิบสองเรือนชะตามีดาวกำหนดศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้างเราก็จะมาดูกันเลยนะคะ
ภพแรกที่มีดาวคือภพสหัชชะที่หมายถึงเพื่อน พี่น้อง สิ่งแวดล้อมรอบตัว มีดาวสามดวง คือดาวเกต ดาวเสาร์ และดาวพฤหัสบดี
ดาวเกตเดินตรงเสมอไม่มีทำเนียบ เกตตกสหัชชะหมายถึงเจ้าชะตามีเพื่อนพี่น้องที่คอยช่วยเหลืออย่างดี เจ้าชะตาเป็นคนชอบสวดมนต์ภาวนา ปฏิบัติศาสนกิจ มักจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัว
มีดาวเสาร์ได้ทำเนียบเกษตรบดี โคจรพักตกอยู่ในภพสหัชชะ ทำให้เจ้าชะตามักมีเพื่อนเป็นนักเลง แต่ดาวเสาร์วิปริตเพื่อนจึงเป็นคนใจไม่ถึง หรือไม่ได้มีใจคอห้าวหาญมากนัก แต่ก็ดีกว่า ยังดีที่ว่าเพื่อนไม่ค่อยนำความเดือดร้อนมาให้
ดาวพฤหัสได้ทำเนียบนิดโคจรพักตกภพสหัชชะ จะมีเพื่อนอายุมากกว่า แต่ความรู้ไม่ค่อยเด่น หรือไม่ค่อยเน้นวิชาการ พฤหัสโคจรวิปริต เพื่อนของคุณน้ำอาจนำความรู้หรือหลักการมาใช้แบบแปลกๆ
เมื่อดูผลจากดาวกระทบกัน คือมีเก้าเจ็ดพัก ทำให้เพื่อนไม่เสี่ยงแทนใคร เพื่อนเอาตัวเองรอดไว้ก่อน มีเก้าห้าที่พฤหัสพัก ทำให้มีเพื่อนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีพฤหัสพักเสาร์พักคู่ห้าเจ็ด ทำให้เพื่อนพี่น้องสบาย ไม่ลำบาก
ช่องต่อมาคือช่องอรินะคะ มีดาวศุกร์ได้ทำเนียบประแล้วโคจรมน ดาวศุกร์ในดวงนี้ถือว่าอ่อน เพราะว่าไปตกช่องเบียน ทำเนียบก็เสียและเดินวิปริต
ซึ่งจะส่งผลให้เจ้าชะตาไม่ชอบวางแผนล่วงหน้า ไม่สนใจเรื่องการเงิน การลงทุนสักเท่าไหร่ และมักมีปัญหาอุปสรรคเรื่องเงินเงินทองทอง หรือมีเหตุเพศภัยมาจากความรัก รักใครชอบใครก็มักจะมีคู่แข่งมาคอยแย่งชิงอยู่เรื่อย แต่ก็ดีในแง่ที่ว่าก็เป็นคนกิเลสน้อยนั่นเอง
ช่องต่อมาคือช่องปัตตนิหมายถึงคนรักคู่ครอง มีดาวอาทิตย์ไม่มีทำเนียบ ทำนายว่าเจ้าชะตามีคู่ครองแบบดาวอาทิตย์ คือเป็นคนเนี้ยบ เป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีระเบียบวินัยกล้าหาญและเป็นสุภาพบุรุษ
นอกจากนี้ดาวอาทิตย์เล็งยังส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนทรนง มีความเคร่งครัดในหน้าที่สามีภรรยา และเจ้าชะตาก็จะชอบเข้าสังคม มีเพื่อนฝูงมากมาย แต่ก็ไม่เชื่อไม่ตามใคร เชื่อมั่นในตนเอง
ช่องต่อมาคือมรณะหมายถึงสิ่งที่เสื่อมลง มีดาวพุธได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติ
ดาวพุธตกมรณะทำให้เจ้าชะตาพูดดีเฉพาะตอนแรกๆพอนานๆไปก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูดาวพุธตกอรินั้นจะรวมถึงเจ้าชะตามักเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย
ช่องต่อมาคือสุภาพหมายถึงความคิด มีดาวอังคารได้ทำเนียบนิจโคจรปกติ อังคารตกสุภาทำให้เป็นคนขี้น้อยใจ มักจะคิดว่าพ่อแม่ไม่รัก เป็นคนขาดความอบอุ่นคนหนึ่ง
ช่องต่อมาคือช่องกัมมะ มีดาวใหญ่สองดวง คือมฤตยูและราหู มฤตยูตกกัมมะเดินปกติ ทำให้เจ้าชะตามักทำงานเกี่ยวกับความเจ็บป่วย หรือความตาย หรือเป็นงานช่วยเหลือผู้อื่น เช่นงานดับเพลิง งานกู้ภัย งานกู้ชีพ
ดาวราหูตกกัมมะได้ทำเนียบประ เจ้าชะตามักทำงานด้วยความวุ่นวาย ทำงานไม่เหมือนชาวบ้าน หรือเป็นงานประเภทงานเบื้องหลัง เมื่อดูผลของดาวกระทบกัน ศูนย์แปด เป็นคู่ที่ดีหมายถึงการตั้งตัวได้ เจ้าชะตาจึงมีงานที่ทำแล้วเป็นตั้งหลักตั้งตัวได้ เป็นงานที่มั่นคง และทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
ช่องต่อมาคือช่องลาภะที่หมายถึงลาภผลความสำเร็จ มีดาวจันทร์ได้ทำเนียบราชาโชค ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนน่ารักใคร่ มีคนอยากเอาใจใส่ดูแล และมักจะได้ลาภเป็นของกิน ของฝากเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อย
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ อ้างอิงตามตำราจากทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์คือพระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ นระเอกะจตุอัมพุกีตะสัตตะปัสสวทศ เมื่อดูดวงชะตาของคุณน้ำมีลัคนาสถิตราศีพิจิก เราดูตามรูปก็จะเห็นว่ามีดาวอาทิตย์ที่ภพปัตตนิคือภพที่เจ็ดราศีพิจิกคือราศีกีตะ พอมีดาวในภพที่เจ็ดก็จะได้เกณฑ์กีตะสัตตะ ในตำราจากทีปนีกล่าวไว้ว่า สูจากกินทางชัยยะสิทธัง พระอาทิตย์เป็นเกณฑ์จะมีชัยชนะเหนือข้าศึกทั้งปวง
จึงทำนายว่าเป็นดวงชะตาที่สูงส่ง มีชัยชนะต่อศัตรูและอุปสรรคต่างๆ เจริญในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า มีเกียรติ มียศ มีศักดิ์ศรี และประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ดวงนี้มีดาวตกอยู่ในช่องเบียน คือดาวศุกร์ตกอริ และดาวพุธตกมรณะ จึงต้องทำนายเพิ่มเติมว่าจะเสื่อมทรามและเป็นขาลงได้ในภายหลัง
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือดูว่ารูปดวงได้ลักษณะพิเศษหรือไม่ ดวงของคุณน้ำมีดาวที่สามราศีธาตุดิน คือมีอาทิตย์ที่ราศีพฤษภ มีจันทร์ที่ราศีกัน และพฤหัสเสาร์เกตที่ราศีมังกร ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมจึงเรียกว่าตรีโกณธาตุดิน
สามเรือนชะตาที่ประกอบเป็นตรีโกณคือภพสหัชชะ ปัตตนิ ลาภะ เราเรียกตรีโกณนี้ว่าตรีโกณปัตตนิ และดาวในตรีโกณก็คือ อาทิตย์ จันทร์ พฤหัส เสาร์ และเกต อธิบายได้ดังนี้ ดวงชะตาที่มีตรีโกณจะเป็นดวงชะตาที่สามารถดำเนินกิจการได้ ตรีโกณธาตุดิน คือเป็นกิจการที่ตั้งอยู่เป็นที่เป็นทาง มีความมั่นคง เป็นตรีโกณปัตตนิ คือเป็นกิจการของครอบครัว หรือกิจการที่หุ้นส่วนคู่ครอง เป็นผู้ก่อตั้งและดำเนินการ
ดาวในตรีโกณเมื่อจัดกลุ่มจะแบ่งได้เป็น หนึ่งห้าเจ็ด บวกกับ เก้า และ สอง หนึ่งห้าเจ็ด นั่นหมายถึงก๊กศักดินาบวกกับ เก้า ก็คือมีเทวดาส่งเสริมให้ก๊กศักดินานั้นสูงส่ง บวกกับ สอง คือการดูแลเอาใจใส่หรือหมายถึงของกินของใช้ ของตกแต่งสวยๆงามๆหรือของกระจุกกระจิกต่างๆ สรุปพอได้ความว่าคุณน้ำจะมีกิจการที่เป็นของคนรัก หุ้นส่วนหรือครอบครัวที่เกี่ยวกับของกินของใช้ที่จัดให้กับคนชั้นสูง เป็นคนมีหน้ามีตามีเกียรติ อยู่ในชั้นบริหารระดับผู้นำ หรืออาจเป็นคนในราชการก็เป็นได้
ทีมงานได้ทำดวงกาลจักรที่อายุ แปดสิบ ปี มาให้กับคุณน้ำด้วยนะครับ เมื่ออายุ แปดสิบ ปี จะมีดาวที่ส่งผลถึงลัคนาหลายดวง มีดาว สอง สาม แปด กุมลักษ์และตรีโกณโยกถึงเป็นตรีโกณปัตตนิ มีดาว หก เก้า ศูนย์ รวมเป็น สอง สาม หก บวกก๊กวิญญาณ แปด เก้า ศูนย์
นั่นคือเจ้าชะตาจะใส่ใจดูแลเรื่องรายละเอียดการเป็นอยู่และครอบครัวตามแบบดาวจันทร์ มีความขยันแบบดาวอังคาร และมีความครุ่นคิดแบบดาวศุกร์ โดยมีดาวก๊กวิญญาณคอยคุ้มครองให้สมตามความปรารถนา เจ้าชะตาจะไม่มีความยากลำบาก เพราะว่าดาวคู่แสนสาหัสนั้นไปตกมรณะ แต่ออกจะคิดมาก เพราะว่าดาวพุธไปตกสุภะ ทำให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็เก็บเอาไว้ในใจไม่ยอมพูดออกมาเมื่อได้ดูดวงพื้นกำเนิดแล้วและดวงกาลจักรนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึงการตอบคำถามกันแล้ว คุณน้ำถามมาว่าอยากรู้ลัคนาตามเวลาและสถานที่เกิดเราก็ตอบได้ว่าคุณน้ำเป็นคนที่มีลัคนาราศีพิจิกที่หนึ่งองศายี่สิบลิบดา และคุณน้ำอยากทราบบั้นปลายของชีวิต เรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ
คราวนี้เรามาพูดถึงคำตอบของคำถามเหล่านี้กันนะครับ มันอาจจะเป็นคำตอบที่น่าผิดหวังสักหน่อย เพราะทีมงานก็จะต้องตอบว่าอยากรู้ว่าลัคนาอยู่ที่ไหน ก็ต้องตอบว่าไม่รู้ครับ เพราะว่าเวลาเราจะดูว่าดวงนี้ลัคนาสถิตราศีไหน เราก็จะต้องวางลัคนาลงไปก่อน แล้วเช็คว่าตรงกับโจทย์ไหม ซึ่งคุณน้ำไม่ได้แจ้งอาชีพ ไม่ได้บอกเลยว่าชีวิตผ่านอะไรเจออะไรมาทำอะไรมาบ้าง ทีมงานก็เลยต้องคาดเดา ซึ่งคาดเดาว่าด้วยความที่เป็นคนที่มาดูดวง มีความสนใจในเรื่องที่ทำให้เราปลงตกเข้าใจกับชีวิต ทีมงานจึงต้องตีความว่าน่าจะเป็น ลัคนาที่ได้รับอิทธิพลมาจากดาววิญญาณเยอะๆซึ่งถ้าอยู่ราศีพิจิกมีตรีโกณปัตตนิก็แปลว่าดาวทุกช่องที่มันโยกถึงก็ส่งผลมาถึงลัคนามีพฤหัสมีเกตก็เป็นดาววิญญาณที่ส่งผลถึงเพราะฉะนั้นคำตอบของทีมงานอาจจะไม่ถูกไม่ใช่ก็ต้องค่อยๆพิจารณาคำพยากรณ์ทีละท่อนไปแล้วกันนะครับซึ่งถ้าพูดกันจริงๆอันนี้จะบอกเป็นกำลังใจไว้ให้นิดนึงแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะว่าทายดวงอย่างไม่มีลัคนาเลยอ่ะมันก็ยังถูกเพราะว่าเมื่อเราเกิดมาในวันนี้เราก็ทายดาวทั้งหมดได้ยกเว้นลัคนาก็ถูกไปสิบดวงแล้วแล้วถ้าวัดกันที่ดาวรายเดือนในเดือนเดือนหนึ่งมันก็ตรงกับเราแน่นอนในระดับหนึ่งสิ่งที่มันแตกต่างกันการรู้เรื่องลัคนาหรือไม่รู้เรื่องลัคนานั้นมันต่างกันที่ว่าในจังหวะที่ดาวมันจะโดนเราเนี่ยมันโดนเราตรงๆหรือเปล่าอย่างเช่นสมมติลัคนาราศีพิจิกมีดาวอาทิตย์อยู่ปัตตนิถ้าหากว่ามีราหูมาถึงจากภพปัตตนิก็ทายว่าโดนคู่ครองเราเต็มๆแต่ถามว่าส่งผลไปถึงความหมายจากดาวอาทิตย์ที่เป็นหน้าที่การงานไหมก็ส่งผลถึงด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคำถามมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณน้ำอยากรู้ว่าเราลัคนาอะไรเราจะได้ไปดูว่าเราควรจะไปดูคลิปไหนดูหมอดูเนี่ยเราควรดูของราศีอะไรทีมงานก็อยากจะตอบว่าถ้ารู้ก็ดีแต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรดาวกระทบกันเกิดความหมายอะไรแค่นั้นทายได้ยิ่งกว่าการรู้ดูลัคนาดูช่องอีกนะครับอ่ะคราวนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องลัคนาถ้าหากว่าของราศีพิจิกถูกต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามชีวิตที่เราเป็นมาหมดก็ถือไว้ได้แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ไอ้ที่ทายมาก่อนหน้านี้มันไม่ถูกเลยก็ลองดูคลิปของช่องเราเวลาดูว่าเดือนไหนเป็นยังไงปีไหนเป็นยังไงก็ดูว่าดาวกระทบกันแล้วเป็นยังไงต่อให้ไม่เอาความหมายของช่องมาใส่ยังไงก็เกิดในชีวิตเราอยู่ดีก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับต่อมาบั้นปลายชีวิตเราก็มาทายกันแบบนี้แล้วกันบั้นปลายชีวิตสมมุติลัคนามันไม่อยู่ไม่ได้อยู่ราศีพิจิกแล้วหมุนกาลจักรไปมันก็ได้เหมือนเดิมเพราะว่าการหมุนกาลจักรนั้นศาสตร์นี้มันใช้แต่ตำแหน่งเดิมของดาวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณน้ำราศีอะไรดาวกาลจักรก็ได้รูปแบบทางขวานี้เหมือนเดิมครับซึ่งได้ความว่าในช่วงบั้นปลายชีวิตสมมุติเราอายุถึงแปดสิบซึ่งก็ขอให้อายุยืนถึงแปดสิบนะครับเราจะได้ตรีโกณปัตตนิอีกครั้งเป็นดาวหกเก้าศูนย์เดิมทีเขาว่ามีดาวอะไรรวมกับเก้าสิบเนี่ยคือทำสิ่งนั้นจนตายซึ่งถ้าทายจากอายุแปดสิบปีก็เป็นไปได้ร่วมหัวจมท้ายกับสิ่งที่อยากทำกับคนรักกับคนที่เรามีความผูกพันด้วยตรีโกณปัตตนิร่วมหัวจมท้ายกันทำแบบนั้นซึ่งทายได้เพราะว่าเดิมทีดวงนี้มีตรีโกณในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะๆด้วยตอนอายุแปดสิบเรียกได้ว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปตั้งแต่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบแปดไปจนถึงแปดสิบบวกๆเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนสิ่งที่จะทำอะไรแล้วแต่มันจะนิ่งจริงๆตั้งแต่แปดสิบเป็นต้นไป มันเป็นจังหวะที่เรารู้ตัวแล้วว่าเราอยากทำสิ่งนี้ อยากอยู่กับคนนี้ อยากเป็นอย่างนี้ แล้วได้ทำด้วย เพราะดาวมันมาส่งเสริมกันทั้งเรื่องความคิดการลงมือกระทำ เพราะว่ามันส่งเสริมกันแบบเป็นตรีโกณ สิ่งที่คิดจะได้ทำจริงๆ นั่นเอง และคงไม่เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว เพราะว่าเวลามีดาว เก้าสิบ เจอกันเนี่ย มันเรียกว่าเป็นการปิดตายต่อสิ่งนั้น ก็บั้นปลายของชีวิตตอนอายุ แปดสิบ มีเรื่องนั้นเข้ามานั่นเองนะครับ แต่ส่วนก่อนหน้านั้นที่ เก้าสิบ มันยังไม่ถึง ก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาเช่นเดียวกัน ก็ขอฝากเอาไว้เตรียมตัวเข้าไว้แล้วกันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ ลัคนารู้ก็ดี ไม่รู้ก็ถ่ายกว้างขึ้นมาหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณน้ำ อยู่จนถึงอายุ แปดสิบ ให้รู้คำทำนายของเราแล้วกันเนาะ
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะจะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของดวง แฟนๆรายการ และท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของตาณฑวะพยากรณ์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ